เคยลองนึกภาพตามกันไหมครับว่า มีภารกิจที่มันยิ่งใหญ่ ใหญ่ซะจนคนส่วนใหญ่เนี่ยแค่จะคิดตามก็ยังไม่กล้าเลย วันนี้เราจะมาสำรวจเรื่องราวขององค์กรหนึ่ง ที่เชื่อว่าพวกเขากำลังทำในสิ่งที่ว่านั้นอยู่จริง ๆ นี่แหละครับ คือคำกล่าวที่สะท้อนความเชื่อมั่นของพวกเขาแบบสุดๆเลย และมันก็เป็นจุดเริ่มต้นของคำถามสำคัญที่เราจะมาหาคำตอบกันในวันนี้ว่า ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นไปได้ยังไงกันแน่ เอาละครับ และนี่ก็คือหัวข้อที่เราจะมาค่อยๆ เจาะลึกกันไปทีละประเด็นเลย เพื่อให้เข้าใจว่าปรัชญาความเชื่อของพวกเขาเนี่ยมันถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นการลงมือทำในสเกลที่ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นได้ยังไง โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่หัวข้อแรกกันเลย มาทำความเข้าใจกันก่อนว่าไอ้ความทะเยอทะยานและขนาดของโครงการต่างๆ เนี่ย มันทำให้ภารกิจของพวกเขานั้นแตกต่างจากที่อื่นยังไง คือเขามองว่างานที่ทำเนี่ยมันทั้งใหญ่ไป ยากไป แล้วก็แตกต่างจากขนบเดิมๆมาก มากซะจนคนนอกเนี่ยมองเข้ามาแล้วอาจจะไม่เข้าใจเลยด้วยซ้ำซึ่งความรู้สึกที่ว่าเราไม่เหมือนใครเนี่ยแหละครับ ที่เป็นแก่นหลักในตัวตนแล้วก็ปรัชญาการทำงานของพวกเขาเลย แล้วคำถามก็คือ รากฐานของแนวคิดที่ไม่ธรรมดานี้มันมาจากไหนกัน จุดนี้เนี่ยเราต้องย้อนกลับไปที่คำแนะนำของคุณยายอาจารย์ครับ ซึ่งเป็นบุคคลสำคัญที่ถึงแม้จะอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้นะ แต่กลับเป็นคนที่ให้วิสัยทัศน์สำหรับโครงการสเกลยักษ์ทั้งหมดนี้เลย นี่คือคำแนะนำที่เรียกว่าเป็นเหมือนเข็มทิศให้กับผู้นำของเขามาตลอดเลยครับ ท่านบอกว่าถ้ามีปัญหากับงานของเรา อย่าไปถามคนอื่น ให้มองเข้าไปในศูนย์กลางกาย นั่นคือที่เดียวที่จะให้คำตอบได้ คือเน้นเลยว่าคำตอบทุกอย่างมันอยู่ข้างในตัวเรานี่แหละ จากคำสอนเมื่อกี้มันก็กลายมาเป็นกระบวนการแก้ปัญหาที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยครับ คือพอมีปัญหาปุ๊บ หนึ่ง. ไม่ปรึกษาคนนอกเลยนะ สอง. เอาใจไปวางนิ่ง ๆ ที่ศูนย์กลางกาย แล้วคำตอบมันจะผุดขึ้นมาเอง จะเห็นว่าสมาธิเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องจิตวิญญาณแล้ว แต่ถูกเอามาใช้เป็นเครื่องมือจริง ๆ ในการตัดสินใจเลย ทีนี้คำถามที่สำคัญมากๆก็คือ แล้วพวกเขาทำได้ยังไง ในเมื่อไม่ได้พึ่งพาทรัพยากรแบบที่โลกภายนอกเขาใช้กัน เอาละครับ เราจะมาสำรวจกันว่าเครื่องยนต์หรือแหล่งพลังงานที่เขาเชื่อว่ามันมีพลังมากกว่าเงินทองเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ สไลด์นี้เทียบให้เห็นภาพชัดเจนมากครับ คือถ้าเป็นแนวทางทั่วไปเนี่ย การจะทำโปรเจกต์ใหญ่ๆ มันก็ต้องขับเคลื่อนด้วยเงิน ด้วยทรัพยากรต่างๆ ใช่ไหมครับ แต่สำหรับแนวทางนี้ พลังขับเคลื่อนหลักกลับเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นอย่างศรัทธา และบุญ ส่วนการชี้นำทางก็มาจากปัญญาภายใน ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญจากข้างนอก คนละขั้วเลย และไอ้พลังที่ว่าเนี่ยมันก็ประกอบด้วย สาม เสาหลักนี้ครับ หนึ่ง. คือศรัทธาที่ต้องลึกซึ้งมากๆในแนวทางของตัวเอง สอง. คือความสามัคคีที่แข็งแกร่งในหมู่คณะ และ สาม. คือการนั่งธรรมะอย่างสม่ำเสมอ เพื่อสร้างพลังจากข้างในพอสามอย่างนี้มารวมกันปุ๊บ พวกเขาก็เชื่อว่าจะสามารถเปลี่ยนเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ให้กลายเป็นจริงขึ้นมาได้เลย คำสอนนี้ยิ่งตอกย้ำความสำคัญของการทำสมาธิเลยครับ นั่งน้อยปัญหามาก นั่งมากปัญหาน้อย คือมองว่ามันเป็นเครื่องมือที่ใช้ได้จริงเลยนะ ยิ่งนั่งสมาธิมากเท่าไหร่ อุปสรรคหรือปัญหาในการทำงานมันก็จะยิ่งลดน้อยลงไปเท่านั้น เอาล่ะ พอเราเข้าใจวิธีที่เขาใช้แล้ว ก็มาถึงคำถามที่มันลึกซึ้งกว่านั้นอีก นั่นก็คือทำไปเพื่ออะไร อะไรคือเป้าหมายสูงสุดที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังโครงการมหึมาพวกนี้กันแน่ หัวใจของภารกิจทั้งหมดถูกเรียกว่าที่สุดแห่งธรรมครับ ซึ่งถ้าจะให้เข้าใจง่ายๆ มันไม่ได้หมายถึงแค่การบรรลุธรรมของใครคนใดคนหนึ่งนะ แต่มันคือเป้าหมายที่ใหญ่กว่านั้นมาก คือการช่วยเหลือมวลมนุษย์ทุกคนบนโลกให้พัฒนาตัวเองจนพ้นจากความทุกข์ได้ในที่สุด ซึ่งความเชื่อหลักตรงนี้เนี่ยก็คือการเดินตามรอยเส้นทางของพระโพธิสัตว์นั่นเองครับ คือผู้ที่ตั้งใจจะช่วยเหลือสรรพสัตว์ทั้งหมดให้พ้นทุกข์ อุดมการณ์นี้แหละครับที่เป็นแรงผลักดันให้พวกเขาต้องขยายงาน ขยายคำสอนออกไปให้กว้างไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ ทีนี้เพื่อจะให้เห็นภาพชัดขึ้นว่าปรัชญาความเชื่อที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ยมันสร้างผลลัพธ์ที่จับต้องได้จริง ๆ ยังไง เราจะลองมาดูตัวอย่างความสำเร็จที่เป็นรูปธรรม ที่หลายคนอาจจะมองว่า เฮ้ย มันเป็นไปได้เหรอ เรามาเริ่มกันที่สเกลระดับประเทศก่อนเลย กับการสนับสนุนวัดมากถึง สามหมื่น แห่งทั่วประเทศ โอ้โห สามหมื่น วัดนะครับ แล้วทั้งหมดนี้ทำในโครงการเดียว มันคือภาพสะท้อนของพลังแห่งการรวมศรัทธาให้เป็นหนึ่งเดียวจริง ๆ แต่สเกลงานของเขาก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่ในประเทศนะครับ เขาก้าวไปสู่ระดับโลกเลย นี่คืออีกตัวอย่างที่สะท้อนความมุ่งมั่นนั้น กับการสร้างศาสนสถานที่ได้ชื่อว่าใหญ่ที่สุดในโลก ยังไม่หมดแค่นั้นครับ ผลกระทบของเขายังขยายไปถึงการสร้างบุคลากรทางศาสนาด้วย ว่ากันว่าจำนวนพระภิกษุที่บวชในแต่ละปีเนี่ยมากที่สุดในประเทศเลย ซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นถึงอิทธิพลที่ครอบคลุมในทุกมิติของเขาจริง ๆ และบทสรุปของเรื่องราวทั้งหมดก็อาจจะอยู่ในประโยคนี้ค่ะ เราคือผู้สร้างประวัติศาสตร์ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เปลี่ยนภาพในใจให้กลายเป็นความจริง มันคือเรื่องของความเชื่อมั่นล้วนๆเลย ที่สามารถเปลี่ยนภาพในความคิด ให้กลายเป็นความจริงที่ยิ่งใหญ่และจับต้องได้แถมทำได้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าด้วย